ครับมาเบิ่งผลงานหลังจากยืดช่อเมื่อคืนนะครับ ก็ยาวมาแน่ครับ ประมาณโอ้บ่หลายดอกแต่ว่าคืบกว่าๆอันนี้ เอ่อ บางส่วนเพิ่นก็สิหลุดไปนะครับ เพราะว่าเป็น มันเป็นการนั่น พอเวลาเราฉีดไปนะลูกเล็กเพิ่นที่อันไหนบ่สมบูรณ์เพิ่นก็สิหล่นไปนะครับ อันนี้เป็นของแบล็คโอแบล็คโอปอเด้อครับ เป็นองุ่นนอกโรงเรือนนะครับ อาจสิบ่ perfect แต่ว่า ก็ก็ยังคิดว่าไปต่อได้อยู่ นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็สิเฮ็ดโรงเรือนนะฮะ แต่นี่เฮ็ดไว้โชว์หน้าหน้าบ้านนะครับ ส่วนที่อยู่ในแปลงก็อีกอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวรอ รอให้เพิ่นแบบอ่า สมบูรณ์นะครับขึ้นมา บางลูกที่บ่สมบูรณ์เพิ่นก็จะหล่นไปนะครับ เพราะว่าเราใส่ใส่โต เอ่อใส่ฮอร์โมนจิบนะครับ ย่อย ไอ้ ลูกที่บ่สมบูรณ์เพิ่นก็สิหล่นไป รุ่นนี้สิออกมาบ่ส่ำกันนะครับ <laughs> มีอันน้อยอันใหญ่ <laughs> นี่ครับ ยืดมื้อคืนนี่ เอาไปเรื่อยๆครับ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นอันหญ้อจักหน่อยครับ เหมือนกับมีเพลี้ยแป้งนะครับ ผมบ่ได้ฉีด ฉีดไอ้ล้างเถาแต่แรกนะครับ กับ แต่ก็ยังออกมาอยู่ ให้เห็นจักหน่อยครับ บางช่อก็ฉีดบ่ถึงนะครับ เอาเดี๋ยวค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ส่วนทางนี้ก็เพิ่งจะ เอ่อแตกออกมานะครับ อันนี้ยืดยืดเมื่อคืนนะครับเนี่ย ก็พอเบิ่งได้ อันนี้ก็ นี่ครับ นอกโรงเรือนสิเป็นประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตด้วยครับ ช่วงนี้เริ่มจะ บ่ค่อยหนาวแล้ว แต่ว่าจะมี เอ่อ พวกแมลงนะครับพวกโดยเฉพาะไอ้พวก แมงจีนูนนะครับ เข้ามา กินใบกินช่อนะครับ นิดหนึ่ง รุ่นนี้เบิ่งแล้วบ่น่าสิเสมอกันปานใด ครับ เฮ็ดไปนะครับ ศึกษาไปนำ เที่ยวนี้บ่ซ้ำปีปีที่แล้วนะเพราะปีที่แล้วต้นนี้จะประมาณเกือบห้าสิบเลยนะครับห้าสิบพวงเลย อันนี้เทิงออกแน่บ่ออกแน่เพิ่งนะหลงเหลงปานนี้ยังรถนี่ครับ อันนี้ฉีด ฉีดไปเมื่อคืนก็โอเคอยู่ เอาพอได้มีโชว์ครับอาจจะมีแน่สำหรับอันแมลงที่เขามารบกวน แต่ว่าเพิ่นเพิ่นออกมาบ่เสมอกันนะครับ ที่จริงผมอ่ารีเซ็ตเอาเอากิ่งนะครับ แต่อันไหนที่ออกมาก็ดีไปนะครับ ไปเรื่อยๆครับ เอาครับ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆเด้อครับเด้ออันนี้อันเฮ็ดแบบศึกษาเบิ่งไปนำกันครับ เพราะว่ามันก็เฮ็ดบ่แม่นว่าเราสิรู้มาก่อนเนาะครับเป็นพืชที่เอ่อเราที่สำหรับคนที่ชอบก็เบิ่งไปครับเพลี้ยแป้งกับเอ้ยเพลี้ยไฟก็มีมาเรื่อยๆนะครับเห็นบ่ไปเลยยอดอ่อนๆนี่เพิ่นสิมักแฮงเด้อครับเนี่ยเออนี่กำลังสินั่นบ่ทันได้ฉีดอิหยังดอกครับ ฉีดไอ้แต่เมื่อคืนฉีดน้ำผสมน้ำส้มควันไม้ตินั่นล่ะแล้วก็ขยายช่อกับอาจจะมีฮอร์โมนจักหน่อยครับ เอาครับผมคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ด้วยครับ สวัสดีครับ